สวัสดีค่ะ เจ๊สมศรีขายเอง วันนี้เจ๊มาเปิดตัวแพ็กเกจ สอง เสี่ยเงินล้าน ชุดลงทุนที่ครบเครื่องที่สุดสำหรับอู่ซ่อมรถบรรทุกระดับประเทศ ภาพรวมสินค้าและโอกาสทำเงิน ชุดนี้คือการยกระดับธุรกิจของคุณสู่ระดับมืออาชีพ ถูกออกแบบมาให้จัดการล้อใหญ่ของรถสิบล้อ และรถพ่วง รวมถึงงานซ่อมช่วงล่างเฉพาะทาง เจ๊สมศรีขายเอง การันตีว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ หัวใจหลักคือ เครื่องถอดยางและกำลัง หัวใจของชุดนี้คือเครื่องถอดสายยางเรเดียล ระบบไฟฟ้าบวกลม ระบบไฮบริดสุดแกร่ง ถอดได้ทุกขนาด ล้อ สิบเจ็ดจุดห้า ไปจนถึง ยี่สิบสองจุดห้า นิ้ว เอาอยู่ เครื่องเดียวครบ อุปกรณ์ support งานหนักและปลอดภัย เสี่ยเงินล้านต้องทำงานอย่างปลอดภัย เรามีลิฟต์ยกยาง สี่ร้อย กิโล ช่วยเซฟหลังช่าง ยกล้อใหญ่ได้สบายๆ พร้อมแม่แรง แปดสิบ ตันสำหรับงานซ่อมหนัก รับน้ำหนักรถพ่วงได้เต็มเต็ม อุปกรณ์เพิ่มประสิทธิภาพและความเร็ว อยากถอดไวต้องใช้พลัง บล็อกยิงน็อตแรงบิดสูงปรีด ถอดน็อตที่แน่นที่สุดได้ง่ายๆ ใช้คู่กับรถเข็นบล็อกลมเพื่อความคล่องตัว แถมยังมีถังระเบิดยาง สามสิบเก้า ลิตร และเครื่องบีบหน้ายางหม้อลม ให้ถอดใส่ยางได้เร็ว ลดเวลาซ่อม งานเฉพาะทางและเครื่องมือครบมือ ชุดนี้งานครบวงจร มีแม้กระทั่งเครื่องกดขอบยางรถไถ และเหล็กงัดยางเรเดียล สาม ชิ้นสำหรับงานเฉพาะทาง พร้อมคีมงัดคิ้วกระทะยาง หนึ่งพัน สำหรับงานละเอียด อยากเปิดร้านยางแล้วได้ชุดเครื่องมือที่มืออาชีพเลือกใช้ใช่ไหมคะ แพ็กเกจ สอง เสี่ยเงินล้านคือคำตอบ เจ๊สมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง โทรหาเจ๊เลย อะไรดี มีชัยไปกว่าครึ่ง โกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพ อ่อนนุช แปดสิบแปด เปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่ง ปรึกษาเรื่องเครื่องถอดยางสำหรับรถบรรทุกโดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ ศูนย์สอง สามสองแปด เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ สายด่วน ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าสี่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ หรือ ศูนย์แปดหก สามสองหก หกสองห้าศูนย์ แอดไลน์ แอท บี เอ็ม พี คิว ที ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ บี เอ็ม พี ทัคเกอร์ ดอท คอม